สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบ นะครับมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> สำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็เป็นลาวรอบดึกนะครับ ออกทุกๆวันเลยนะครับสามทุ่มครึ่งนะสามทุ่มครึ่งของทุกวันนู้นลาวอยู่ฝั่งทางนู้นนะข้างหลังอาจารย์นู่นนะฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนี้ก็เป็นประเทศไทยฝั่งทางเราเนี่ยประเทศไทยนี่อาจารย์นั่งอยู่ริมแม่น้ำโขงฝั่งประเทศไทยตอนเนี้ยอืมพญานาคก็ลอยมาหลายหลายอันแล้วอืม พญานาคที่ไม่ใช่ตัว พญานาคเป็นๆนะ ขวดพญานาคที่คนดื่มแล้วเอาทิ้งลงอ่ะมันลอยมาลองสามขวดแล้ว <laughs> คนละพญานาคนะครับถ้าเกิดพญานาคจริงมาอาจารย์ไม่นั่งตรงนี้หรอก วิ่งขึ้นมาบนจากฝั่งตั้งนานแล้ว เพอๆอยู่บนสะพานนู่นประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เมื่อวานนี้ก็เข้าอีกนะครับโอ้ลาวลาว วี ไอ พี นี่เดินดีนะเข้าทุกวันทุกวันเลยอืม ทุกวันทุกวันเลย ก็คือไม่ทำให้ผิดหวังว่างั้นเถอะ อาจจะเป็นเพราะว่าอืมคนมาดูน้อยอยู่อืม คนคนมาดูไม่ถึงพันอ่ะอืม ถ้าเกิดคลิปไหนที่คนดูถึงพันขึ้นไปเนี่ยต้องให้ระมัดระวังนะ เพราะว่าพันคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีคน <laughs> โชคไม่ดีดวงไม่ดีรวมอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่หรอกให้ไม่แม่นมากกว่าละ <laughs> ยิ่งคนดูเยอะเท่าไหร่ยิ่งให้ไม่แม่นเลยบอกตัวเน้นมาตัวรอง พอทดลองเอาตัวรองมาเป็นตัวเน้นมันก็มาตัวรองอีกเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ มันมันหนีจากตัวเด่นตัวเน้นมามักมาตัวรองให้ระมัดระวังด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเรามาชมกันเลยครับ <coughs> วันนี้เด่นอะไรเมื่อวานนี้เข้านะครับเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ออกสี่เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามตัวศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับอาจารย์ให้หกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดด้วยนะอืมแต่เจ็ดศูนย์หายนะ ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าไปเน้นที่เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้ามันมาเจ็ดศูนย์นะอ่า ให้ระมัดระวังด้วยตัวเจาะ ไม่แม่นเลยอืม อ๋อมันเข้าเจ็ดสามอยู่นี่ ลืมไป ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์อ๋อเข้าเจ็ดสามอยู่อืมใช่ใช่แต่เจ็ดศูนย์ไม่เข้านะครับมาเจ็ดบนเจ็ดล่างว่างั้นเถอะเน้นที่หกกับเจ็ดฟันธงที่เจ็ดเอออันนี้แม่นอยู่ ฟันธงที่เจ็ดมาเจ็ดบนเจ็ดล่างเลยฮะวันนี้ก็ขอให้มาตัวฟันธงนะสาธุสาธุเดินดีๆนะลูกนะ อืมเราจะได้ไปเที่ยวฝั่งลาวทุกสักวันหนึ่ง อืมเก็บเงินจีบไว้เยอะๆสะสมเงินจีบไว้เยอะๆแล้วไปเที่ยวประเทศลาวนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวลาว ไปกินตำบักฮงลาว ไปกินอย่างอีกล่ะ หลายอย่างอยู่ อาหารลาว แซ่บแซ่บ <laughs> พูดอย่างกับเคยกินมาแล้ว ส่วนมากจะกินแต่อาหารฝรั่งเศส <laughs> เศษที่เขากินเหลือไง เศษของพระตามวัดก็ค่อยยังชั่วหน่อย ก้นบาทนะ อ่ะมาว่ากันไปนะครับ สองรองนะครับสองสามสี่นะ ตัวรองคือสองนะเอาตัวรองสองก็ใส่น้อยๆสิครับ เน้นที่สามกับสี่นะครับ อืม สามอะไรคราวนี้ สามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามนะ ส่วนสี่ก็ หกสี่ เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่นะครับไปกลับนะ ส่วนสองเป็นตัวรองนะใครชอบสองก็จัดไปนะครับอืมตัววิน วินวินวิน วิน สามสี่หกเจ็ดแปดเก้านะครับวินนะนะครับ ส่วนสายรูดนะครับรูดรูดรูด รูดที่สามเป็นหลักนะ รองสี่นะครับ ตัวรองคือสองนะครับอืมครับตามนี้เลยนะครับ ครับ อ่าครับ อ่าสองสามสี่นะครับขอเลือกที่สามนะครับส่วนสี่กับสองเป็นตัวรองนะครับสี่กับสองตัวรองนะครับส่วนสายรูดนะครับเน้นที่สามกับสี่นะฟันธงที่สามนะครับส่วนสองเป็นตัวรองนะครับใครจะสองก็จัดไปส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะนะครับสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามหกสี่สี่หกเจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้านะครับ ตัวเน้นขอเลือกที่ หกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปดก็หมายความว่าข้างหน้านะเนี่ยนะข้างหน้าหกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปดนะ เน้นที่สามใช่ไหม สามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามนะครับเน้นนะ ตัวรองก็คือหกเจ็ดแปดตามนี้นะครับส่วนสองเนี่ยใครชอบก็ สอง สองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับตามนี้นะครับ ครับใครสับสน อันนี้ชุดวินนะครับ ใครสับสนก็รูดเลยนะรูดสามนะครับสามกับสี่นะ อ่าครับลองสองนะครับใครชอบสองก็จัดไปนะครับฟันธงที่สามนะครับ ลาว วี ไอ พี ลาวรอบดึกนะเน้นที่รูดนะครับรูดรูดนะรูดนะครับ รูดนะอ่าเขียนหน่อย รูด ขอให้มีสามติดไว้นะครับไม่ว่าจะจัดชุดไหนนะอ่าสาม สามศูนย์ถึงสามเก้าประมาณนี้นะครับครับตามนี้นะครับลาว วี ไอ พี นะครับมีทุกวันทุกวันสามทุ่มครึ่งแล้วก็เข้าทุกวันทุกวันด้วยอ่าโชคดีโชคดีนะครับทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนครับโชคดีโชคดีครับ นะครับ